มีคนมาแย่งกิน สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ มิ้นมากินผลไม้รวมค่ะ หลากสีเลยค่ะ วันนี้มิ้นจะมากินกับนี่เลย พริกเกลือแล้วก็น้ำปลาหวานนะคะ ของแบรนด์มหาศาลน้ำปลาหวานค่ะ ปีที่แล้วมิ้นกินแล้วนะคะ ทุกคนอร่อยมาก ปีนี้มิ้นก็เลยรวบรวมผลไม้มานะคะ แล้วก็มากินด้วยกันนะคะ วันนี้ก็จะมีน้ำปลาหวานกุ้งค่ะ แล้วก็จะมีพริกเกลือกะปินัวนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นกะปิหวานนี่เลยกะปิหวานเป็นของแบรนด์มหาศาลน้ำปลาหวานนะคะ เดี๋ยวเราไปกินกันเลยวันนี้ก็จะมีสับปะรด แอปเปิ้ลกีวีลูกไหน มะม่วงหาวมะนาวโหมะม่วงค่ะ แล้วก็มีมะม่วงดองด้วยนะ โอเค เดี๋ยวไปเริ่มกินกันเลยค่ะ เดี๋ยวกินอันนี้ก่อน น้ำปลาหวานกุ้งนะคะ ดูสีนะคะ จัดจ้านมาก กินอะไรก่อนดี ทุกคน มะม่วงแล้วกัน หอมกุ้งห้าง อร่อย อร่อยเหมือนเดิม อันนี้เป็นน้ำปลาหวานกุ้งนะคะ จริงอ่ะ กะปิหวาน กินกินทุกรส กะปิหวานกินกับอะไรดี กินกับแอปเปิ้ลดีกว่า หอมกะปิมาก ไม่รู้เขาใช้กะปิอะไรหอมมาก ใครอยากกินนะคะพิกัด TikTok เพจ Facebook ค่ะ พิมพ์ไปเลย มหาศาลน้ำปลาหวานค่ะ กินกับพริกเกลือ กีวี อร่อยมาก อร่อยทุกรส มะม่วงดอง รสชาติเข้มข้น มะม่วงหาวมะนาวโห เปรี้ยวมาก อันนี้มะม่วงมรกตนะมินก็ยังไม่เคยกินเมื่อกี้ไปตลาดเขาขายถุงละยี่สิบบาทมีประมาณห้าลูกอะ่ะ ก็เลยซื้อมา เฮ้ยอันนี้ต้องกินกับนี่ นี่เลย อืม ทุกคนผลไม้เยอะเกินไม่รู้จะหยิบอันไหนก่อน ดูความกุ้ง อืม อร่อยมาก
ขอกินด้วย
มีคนมาแย่งกิน เป็นไง
อืม
อืม กิน อืม อันนี้หอมกะปิ อันนี้ก็หอมกะปิ
จะลองกีวี
เอาไปทิ้งนี่ดิ โอ้ย อร่อย โอ้ยนี่ปาก
เราไม่ชอบจิ้มมัน
หมดเลย อร่อยคนละแบบ แอปเปิลอร่อยมาก แอปเปิลกรอบมากเจ๊
จริง
อืม สดชื่น อืม นี่นะ ของเขามีหน้าร้านด้วยนะคะ ใครอยากรู้ว่าหน้าร้านอยู่ที่ไหนไปดูในเพจของเขาได้เลยนะคะ อยู่โคราชนี่แหละ ทางไปเขาใหญ่อะ เป็นของฝาก ใครไปแถวนั้นก็แวะไปอุดหนุนกันนะคะ มหาศาลน้ำปลาหวานค่ะ ของเขามีเยอะกว่านี้อีกนะ ไม่ใช่มีแค่สามรสนี้นะ มีเยอะกว่านี้ ปีที่แล้วมินกินแบบประมาณกี่อย่างห้าอย่างป่ะ โอเค วันนี้มินก็กินให้ดูแค่นี้ก่อนนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้มินด้วยนะคะ ใครอยากกินก็มหาศาลน้ำปลาหวานเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้มินด้วยนะคะ บ๊ายบาย